นะคะประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็มีดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ หลังจากวันก่อนหน้าที่ ร่วงหล่นลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้ถือว่าตลาดมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ วันนี้เนี่ยมองว่า ตลาดเนี่ยน่าจะยังคงเทรดอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะคะโดยเทรนแล้วยังคงเป็นอิงทางบวก แต่ว่าการปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยก็น่าระวังก็คงจะต้องสังเกตเรื่องของปัจจัยแวดล้อมอื่นๆด้วยนะคะ ถ้ามองเอ่อ sentiment จากภายนอกถือว่าค่อนข้างอิงทางบวกนะคะ เมื่อวานตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองดัชนีดาวโจนส์ถึงแม้ว่าจะปิดลดลงเล็กน้อย แต่ถ้ามองในส่วนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วยังสามารถปิดในแดนบวกได้ แล้วปิดเกือบที่ระดับสูงสุดของวันด้วยซ้ำนะคะ ความผันผวนที่เกิดขึ้นก็คงจะมาจากเรื่องของผลประกอบการนะคะ ของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งตัวดาวโจนส์เนี่ยอาจจะมีแรงฉุดจากผลประกอบการที่น่าผิดหวังของหุ้น Boeing นะคะ แต่ในส่วนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยได้แรงหนุนจากผลประกอบการเช่นเดียวกันนะคะ ของหุ้น Apple นะคะ ส่วนของตลาดบ้านเราเองเนี่ยก็คงจะมีเรื่องของแรงหนุนจากการประกาศผลประกอบการช่วยหนุนเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือความชัดเจนระดับหนึ่งที่ได้มาจากทางในส่วนของประเด็นทางด้านการเมืองหลังการที่คสช.ประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนะคะ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยอาจจะมี ปัจจัยในเชิงบวกเล็กน้อยจากตัวดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้ามองเรื่องของการ rebound ของตลาดในรอบนี้เนี่ยยิ่งปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็มองตลาดค่อนข้างจะมีความเปราะบางเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าสังเกตจาก volume ของตลาดเนี่ยเริ่มเห็นตัว volume ตลาดเริ่มลดน้อยลงในขณะที่ดัชนีเมื่อวานปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบ จุดนะคะ แล้วก็ เริ่มเห็นการเก็งกำไรในหุ้นตัวเล็กที่มีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ สังเกตจากตัวหุ้นที่ติดกลุ่ม Cash Balance เนี่ยมีจำนวนตัวที่เพิ่มมากขึ้นเเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นสะท้อนภาพของการเก็งกำไรในหุ้นตัวเล็กที่มีความร้อนแรงค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดอาจจะมีความเปราะบางอยู่ในขณะที่ต่างชาติเนี่ยเมื่อวานนี้กลับมาขายสุทธิเป็นวันแรกนะคะ ในรอบ สิบสอง วันทำการนะคะ ก็น่าระวังสำหรับแรงขายของต่างชาตินะคะ คิดว่าน่าจะยังไม่เห็นเรื่องของแรงขายออกไปแรง แต่ว่าก็จะเป็นการสะท้อนภาพว่าการกลับมาซื้อครั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นการโหมซื้ออย่างจริงจังนะคะ คิดว่าตัวสภาพตลาดเองที่ปรับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการรอ catalyst ใหม่ในการผลักดันนะคะ ในระหว่างนี้อาจจะมีการย่อตัวหรือว่าพักตัวบ้างนะคะ upside ของตลาดในช่วงนี้ก็เลยมองค่อนข้างจำกัดนะคะ เมื่อพิจารณาประกอบกับ ตัว พี อี ของตลาดที่เทรดอยู่ที่ระดับ forward พี อี เนี่ยอยู่ใน band บวกสอง standard deviation แล้วก็ น่าจะยังคงมีความเปราะบางมีความเสี่ยงต่อการย่อตัวลงมาได้นะคะ ในระหว่างทางถึงแม้ว่ากรอบโดยรวมจะยังเป็น up trend อยู่ก็ตามนะคะ วันนี้ก็ให้ กรอบ sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งห้ ห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะคะ ยังคงเน้นเรื่องของธีม earnings กับตัวหุ้นที่ laggard ของตลาดน่าจะสนใจมากกว่านะคะ เช้านี้เอ่อเรื่องของตัวเลข เอช เอช บี ซี Flash พี เอ็ม ไอ ของจีนนะคะ เพิ่งประกาศออกมาก็ถือว่าออกมาดีกว่าคาดในเดือนกรกในเดือนกรกฎาคมนะคะ สูงสุดในรอบ สิบแปด เดือนนะคะ ออกมาที่ ห้าสิบสอง จาก consensus ของตลาดที่มองว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นหนึ่งปัจจัยบวกที่เสริม sentiment ของตลาดภูมิภาคอยู่นะคะ หุ้นในพอร์ตลงทุนนะคะ ตัว เอฟ พี ไอ เนี่ยให้ take profit ออกไปที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เปลี่ยนตัวเล่นนะคะ วันนี้เข้าตัวสีไทยเอ่อนะคะ ก็ให้รอทำกำไรที่ สองบาทหกสิบสอง นะคะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราคาดการณ์ตัว earnings น่าจะดีทั้ง year on year Q on Q นะคะ จากการส่งออกแล้วก็ทั้งตลาดในประเทศนะคะ แถมโมเมนตัมน่าจะยังดีต่อเนื่องในครึ่งปีหลังด้วยนะคะเอ่อมาดูในส่วนของหุ้นที่ติด Cash Balance บ้างนะคะ ที่ครบเกณฑ์ไปแล้วมีถึง แปด ตัวนะคะ คือ บี เอ็ม ซี แอล นะคะ N-Park ซี เค พี นะคะ อาร์ พี ซี ละสา เอ เจ ดี Life นะคะ แล้วก็ตัว E นะคะ ส่วนตัวที่มีโอกาสครบนะคะ มีถึง เก้า ตัวนะคะ ก็คือตัวสวัสด์นะคะ เซเป้นะคะ ที จี Pro Super เอส เอส ที นะคะ อี อี Nippon นะคะ ที เอช แล้วก็ ที ซี ซี นะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานหุ้นที่เรานำเสนอเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าซื้อไม่ได้สักสามตัวทีเดียวนะคะ คือตัวคามาเอ่อสเต็กแล้วก็ เอ็ม บี เค อี ที ก็คือตัวบริษัทหลักทรัพย์กิมเองนะคะ ก็ดีดตัวขึ้นไปก่อนนะคะ ซื้อได้ตัวเดียวก็คือตัวมินนะคะ แล้วก็ take profit ได้ในวันเดียวด้วยนะคะ ที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ ส่วนตัวอื่นยังคงถือต่อวันนี้เสนอเข้ามาเพิ่มอีก สี่ ตัวนะคะ ตัวแรกเลยคือตัว K-Bank นะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามองในเรื่องของการกระจายรายได้ที่ดีนะคะ ไม่เน้นพึ่งพารายได้ดอกเบี้ยมากนักนะคะ การมีเอ่อแล้วก็มีการเพิ่มสัดส่วนรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย โดยเฉพาะรายได้ค่าธรรมเนียม แล้วก็รายได้จากธุรกิจประกันได้อย่างแข็งแกร่งด้วยนะคะ ให้เข้าซื้อ สองร้อยสิบห้า บาทนะคะ รอทำกำไร สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตัดขาดทุน สองร้อยแปด บาทนะคะ ตัว ดี แท็ก นะคะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าการแข่งขันในธุรกิจโทรศัพท์มือถือค่อนข้างรุนแรงนะคะ แต่ก็ยังมองมีความได้เปรียบของ ดี แท็ก ที่มีขนาดของคลื่นความถี่ที่สูงกว่าคู่แข่งขันหลักอย่าง Advance นะคะ แล้วก็ยังมีอายุสัมปทานอีก สี่ ปีนะคะ อีกทั้งยังจะจ่ายเงินปันผล หนึ่ง หนึ่งบาทห้าสิบแปดสตางค์นะคะ สำหรับผลประกอบการ สอง คิว ห้าเจ็ด นะคะ เอ็กซ์ ดี วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ ให้เข้าซื้อที่ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า นะคะ รอทำกำไร หนึ่งร้อยสิบสาม ตัดขาดทุน หนึ่งร้อย สี่จุดห้า นะคะ ตัว Advance นะคะ ราคาหุ้นเนี่ยปรับลงแรงหลังจากคสช.ให้กสทช.ชะลอการประมูลคลื่นความถี่โทรคมนาคมออกไป หนึ่ง ปีนะคะ มองว่าราคาได้ตอบรับข่าวในเชิงลบออกไปพอสมควรแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังคาดว่าจะมีการจ่ายปันผลระหว่างกาลราว หก บาทถึง หกบาทยี่สิบห้า นะคะ คาดว่าจะมีการประกาศจ่ายในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ตามผลการศึกษาในเชิงสถิติชี้ว่าระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเก็งกำไรเงินปันผลเนี่ยก็ควรซื้อก่อนการประกาศจ่ายสักประมาณ สอง สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ให้เข้าซื้อที่ สองร้อยห้า บาทนะคะ รอทำกำไร สองร้อยสิบหก ตัดขาดทุน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือตัวสีไทยนะคะ อย่างที่พูดไปในหน้าแรกนะคะ ตัวนี้แนะนำเข้ามาในเชิง earnings นะคะ สอง คิว คาดจะเห็นดีทั้ง year on year Q on Q นะคะ แล้วก็ โมเมนตัมเนี่ยคาดว่าจะยังอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องไปจนถึงครึ่งปีหลังนะคะ จากทั้งผลิตภัณฑ์บรรจุอาหาร แล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ ให้เข้าซื้อที่ สองบาทสี่สิบแปด รอทำกำไร สองบาทหกสิบสอง ตัดขาดทุนที่ สองบาทสี่สิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ